สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Yaris ATIV นะครับ ตัวโมเดลใหม่นะครับ 2023 นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยากจะซื้อนะครับ แต่ผมแนะนำเลยว่ารีบจองเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าคิวยาวมากนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่คุ้มที่สุดแล้วนะครับ ใน segment นี้นะครับ ผมว่า โมเดลเนี้ยลากยาวไปถึงปี 2024 นู่นแหละนะครับ ถ้าตัว ซีดานเนี่ยนะครับ ตัว 4 ประตูเนี่ยยังขายดีได้ขนาดเนี้ย ผมว่าตัว 5 ประตูก็ยังไม่มาแน่นอนนะครับ ในปีนี้ผมมั่นใจนะว่ายังไม่มานะครับ โอเคนะครับในคลิปนี้ครับ ก็จะเป็นการเดินทางไกลครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ได้รถมา น่าจะ 3 เดือนแล้วนะครับ ประมาณ 3 เดือนแล้ว ตอนนี้ก็จะขับรถไปทาง อัมพวานะครับ ก็เดินทางประมาณเกือบ 300 โลนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บน ถนนแบบ รถโล่งๆนะครับ ขับชิลๆนะครับ ใช้ Cruise Control นะครับในการขับนะครับ เห็นไหมครับ ก็แทบไม่ต้อง ทำอะไรเลยครับ เดี๋ยว รถข้างหน้ามันวิ่ง มันก็จะวิ่งแปรผันตามคันหน้านะครับ แต่คันหน้าเบรกคันหน้าหยุด นะมันก็จะช้าตามนะครับ เราก็มีหน้าที่ประคองพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ใช้ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือ ไม่ให้รถออกจากเลนนะครับ ถ้าเราแบบ เพลินจัดนะครับ เราแบบเผลอแบบ แบบว่า มือไม้อ่อนแรงนะ หรือว่าหลับในเนี่ย พวงมาลัยก็จะตีกลับให้เรานะครับ ถ้ายังอยู่ในเส้นขาวนะ เนี่ยตรงถนนนะมีเส้นขาว2เส้นนะครับ ถ้าเราออกจากเส้นปุ๊บเนี่ยพวงมาลัยตีกลับเลยนะครับ เห็นไหม พอเจอรถคันหน้านะครับ หน้าเบรกหน้าอะไรมันก็จะเบรกให้ ก็คือเราแทบไม่ทำอะไรเลยครับ ประคองพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับ ส่วนจอวิทยุเนี่ย จอเดิมๆของเขาก็ดู YouTube ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ดูช่องในอาร์มอยู่นะครับ ฟังเรื่องไอทีไปนะครับ แล้วก็ขับรถไปฟังไปนะครับ ชิวๆสบายๆนะครับ เบาะก็นั่งสบาย พวงมาลัยก็ไม่ได้ พวงมาลัยค่อนข้างหนืดนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนืดอะไรมากเกินไปนะครับ เพราะพวงมาลัยเขาไม่ไวนะผมบอกเลยพวงมาลัยตัวยาริสเนี่ยมันไม่ไวนะครับ ไม่เหมือนตัวอื่นนะครับ ยี่ห้ออื่นที่เป็นเก๋งซีดานเนี่ยนะมันจะไวมากอะนะครับ แต่นี้พวงมาลัยไม่ค่อยไวนะครับ หนืดๆหน่อย ผมชอบนะครับแบบนี้ผมชอบ แบบนี้ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ชิวๆ ไม่ได้ใช้โหมด eco นะครับ ตอนนี้อัตราเฉลี่ยน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 27 โลลิตรนะครับ เนี่ยตอนนี้ 27 โลลิตรนะครับ เราก็คอยเอาแป้น เอาเท้าเนี่ยเหยียบแป้นเบรกไว้จ่อๆไว้เผื่อมีอะไรฉุกเฉินนะครับ แบบฉุกเฉินจริงๆเนี่ยเราก็ได้เบรกทันนะครับ เผื่อเราแบบไม่แน่ใจกับโปรแกรมของรถเนี่ยเราก็ได้เบรกของเราเองแต่ที่จริงขับมาเนี่ยรู้สึกว่า จะเจอเหตุการณ์ครั้งหนึ่งใช่ไหม
อืม
ที่เกือบชนกำแพงบ้านนะแต่รถนะมีโปรแกรมช่วยเบรกให้นะครับไม่งั้นน่ะชนกำแพงบ้านไปแล้ว นะ คนที่บ้านนะขับ จะออกจากบ้านแล้วคราวนี้เผลอไปเหยียบผิดไปเหยียบคันเร่งนะครับ
โอ้เป็นน้ำเป็นน้ำ
แต่คราวนี้ มันมีโปรแกรมช่วยเบรกนะครับก็เลยไม่ชน มันก็เลยช่วยเบรกให้ ที่จริงมันก็ยังมีระบบอีกเยอะแยะมากมายนะอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างในนะครับ ลองดูที่ใน channel ผมในช่องผมจะมีบอกอยู่นะครับว่าผมเจอฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ บางคน ไม่ได้อ่านคู่มือนะเพราะมันเยอะมากนะก็หาตามช่อง ตอนนี้อัตราเฉลี่ยน้ำมันก็อยู่ที่ 28 นะครับ ผมใช้ cruise control อยู่ที่ 82 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปเรื่อยๆนะ ไม่รีบ เดี๋ยวพอรถโล่งๆหน่อยเดี๋ยวเร่งไปสักประมาณ 90 นะ เดี๋ยวช่วงมอเตอร์เวย์ก็จะซัด100เลย นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้ามอเตอร์เวย์ เป็นแค่ถนนเลี่ยงเมืองเฉยๆครับ เวลาขึ้นเนินมันก็ จะอัตราเร่งเครื่องเนี่ยจะสูงหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 27 โลลิตรนะ 27 โลลิตร
ผมไม่โตอยากกิน
ครับ
ไม่อยากกิน
ตั้งแต่ใช้ cruise control มาเนี่ย มันก็อยู่ในระดับที่ 25 โลลิตรขึ้นอ่ะ เวลาจะเพิ่มความเร็วใช่ไหมที่ cruise control ก็แค่กดบวกเฉยๆมันก็จะเพิ่มให้เรา ตอนนี้ผมเพิ่มไปที่ 86 เห็นไหมตรงหน้าปัดเนี่ยมันก็เป็น 86 87 เห็นไหม ถ้าอยากจะกดลดก็กดลบแค่นั้นเองที่ปุ่มลบ ถ้าอยากจะเลิกใช้กดขวามือ ปุ่มเริ่ม cruise control หรือว่าเหยียบเบรกทีนึงก็ได้เหยียบเบรกเบาๆทีนึงมันก็หยุด ใช้ cruise control แล้ว สบายผมบอกเลยสบายเท้ามาก เพราะว่าคนที่ขับทางไกลอ่ะที่มี cruise control นะผมบอกเลยว่าทุกคนแทบใช้ทุกคนแหละ มันก็มันสบายจริงอ่ะ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเองอ่ะ แล้วมันก็แปรผันตามคันหน้าด้วย คันหน้าหยุดก็หยุดให้คันหน้าวิ่งไปต่อแล้วก็ไปต่อตามคันหน้า รู้สึกว่า cruise control จะใช้ได้ประมาณ ความเร็วรู้สึกต้องอย่างน้อย30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึงจะใช้ cruise control ได้ อย่างเช่นช่วงรถติดๆอย่างเงี้ย ไปได้ทีละนิดทีละนิดแบบทีละ30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้ cruise control ก็สะดวกนะเพราะเคยใช้อยู่ ก็ตามคันหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตัวนี้เฉลี่ยอยู่ที่27 กิโลเมตรนะโอเค เดี๋ยวผมจะขับไปเรื่อยๆจนถึงจุดพักรถมอเตอร์เวย์นะครับ เดี๋ยวขับไปถึงใกล้ๆจุดพักมอเตอร์เวย์จะทำคลิปอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวเราจะตัด ไปอีกทางอีกคลิปหนึ่ง นะครับ